เมอร์เซเดสเบนซ์เปิดตัว The E350e ซีดานหรูรักโลก หัวใจสปอร์ตย้ำภาพผู้นำอันดับหนึ่งด้านยนตรกรรมพลังงานไฟฟ้า Mercedes-Benz ประเทศไทย เปิดตัวรถยนต์รุ่นล่าสุดภายใต้แบรนด์ EQ Electric Intelligence by Mercedes-Benz อย่าง The E350e ที่มาเติมเต็มรถยนต์ Plug-in Hybrid ในกลุ่ม Contemporary Luxury ซีดานให้ครบครัน เป็นการตอกย้ำภาพความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งย่านยนตรกรรมพลังงานไฟฟ้า โดยรถยนต์รุ่นนี้โดดเด่นด้วยสมรรถนะอันยอดเยี่ยม เทคโนโลยีอันล้ำสมัย ระบบความปลอดภัยอันเป็นเลิศ พร้อมอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ 49-57 กรัมต่อกิโลเมตร มีให้ลูกค้าได้เลือกสรรใน 3 ดีไซน์ ได้แก่ The E350e Avantgarde Exclusive และ AMG Dynamic ราคาเริ่มต้นที่ 3,490,000 บาท
First of all, สวัสดีครับ and welcome to Mercedes-Benz.
ก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานเปิดตัวรถยนต์ E-Class นะครับ ซึ่งเป็น E350e นะครับ ซึ่งเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มของ EQ เราขอยืนยันเลยว่าณปัจจุบันนี้นะครับ เรามีจุดที่สามารถชาร์จรถพวกนี้ได้เนี่ยมากกว่า 100 จุดทั่วประเทศ ให้ว่าเป็นรถที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่เฉพาะตัวรถ แต่ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิต การใช้ material การใช้รีไซเคิลไปจนถึงตั้งแต่เริ่มผลิตออกมาจนสิ้นสุดอายุของรถการนำไปรีไซเคิลได้อีก พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยจะได้สัมผัสเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งมันก้าวไปสู่การที่เป็นรถที่ขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ จะมีระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกนะครับ ระบบที่กะระยะนะครับในการขับขี่ หรือว่าระบบที่จับได้ว่ามีอะไรที่จะมาตัดหน้าหรือเปล่า และสามารถจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องลองไปทดสอบกันนะครับ